สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นกรุ๊ปลิสหรือ GL ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทกรุ๊ปลิสมีความชำนาญด้านการให้บริการเช่าซื้อรถจักรยานยนต์แบบครบวงจร และมีบริการหลังการขาย โดยบริษัทมุ่งเน้นที่จะกระจายความเสี่ยงด้านภูมิศาสตร์ โดยการขยายธุรกิจไปในต่างประเทศ เพื่อกระจายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริษัทให้บริการทางการเงินที่มีเครือข่ายครอบคลุม เจ็ด ประเทศในเอเชีย คือไทย สิงคโปร์ กัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย ศรีลังกา และพม่า โดยในแต่ละประเทศบริษัทให้บริการทางการเงินที่แตกต่างกัน เพื่อตอบสนองความต้องการทางการเงินที่แตกต่างกันของประชากรในแต่ละประเทศ ลักษณะของบริการ หนึ่ง สินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อธุรกิจหลักของบริษัทและบริษัทย่อย คือการให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและให้บริการสินเชื่อ ในรูปแบบการให้บริการ Digital Finance Platform เพื่อให้เกิดความสะดวกในการให้บริการสินเชื่อ ระหว่างผู้บริโภคสินค้ากับผู้ผลิตผู้แทนจำหน่าย สินค้าหลากหลายประเภท อาทิเช่นรถจักรยานยนต์ เครื่องจักรทางการเกษตร รถบรรทุก และยานพาหนะอื่นๆ สอง สินเชื่อรายย่อยหรือ Microfinance ให้สินเชื่อขนาดเล็กแก่บุคคลหรือชุมชนที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์ได้ สาม บริการที่ปรึกษาและจัดการด้านธุรกิจ สี่ สินเชื่อแก่ธุรกิจและจัดการเงินลงทุนอื่น ในปี สองห้าห้าห้า บริษัทได้มีการลงทุนในบริษัทย่อยคือ กรุ๊ปลิส Holding พี ที อี แอล ที ดี หรือ จี แอล เอช ซึ่งเป็นบริษัทโฮลดิ้งในประเทศสิงคโปร์เพื่อใช้เป็นฐานในการขยายการลงทุนในประเทศอื่นๆ เนื่องจากประเทศสิงคโปร์นั้นมีกฎระเบียบมีความทันสมัยเป็นสากลและมีต้นทุนในการทำธุรกรรมทางการเงินที่ต่ำ ในปี สองห้าห้าหก บริษัทได้ขยายธุรกิจเข้าไปในประเทศกัมพูชาโดยจัดตั้งบริษัท GL Finance พี แอล ซี หรือ จี แอล เอฟ ซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการด้านสินเชื่อเช่าซื้อจากธนาคารแห่งชาติประเทศกัมพูชาเป็นรายแรก และยังได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้ให้สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์จากผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda แต่เพียงผู้เดียวในประเทศกัมพูชา พร้อมกันนี้ยังได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจและข้อตกลงร่วมกันทางธุรกิจกับบริษัทสยามคูโบต้าซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครื่องจักรทางการเกษตรชั้นนำในประเทศกัมพูชา จี แอล เอฟ ได้เริ่มนำบริการที่สร้างขึ้นมาใหม่คือ Digital Finance Platform มาใช้ในการประกอบธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ในประเทศกัมพูชา และได้เปิดจุดให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อในร้านของตัวแทนจำหน่าย รถจักรยานยนต์ Honda รวมทั้งจุดให้บริการสินเชื่อเช่าซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตรของผลิตภัณฑ์คูโบต้าทั่วประเทศกัมพูชา ในปี สองห้าห้าเจ็ด บริษัทได้ทำการซื้อกิจการของบริษัทธนบันซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบกิจการในอุตสาหกรรมแบบเดียวกันในประเทศไทย ทำให้บริษัทสามารถเร่งอัตราการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นได้ในทันที ต่อมาในปี สองห้าห้าแปด ธนบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคล พร้อมทั้งขยายธุรกิจให้สินเชื่อรถจักรยานยนต์มือสอง ปี สองห้าห้าแปด บริษัทได้เริ่มต้นดำเนินธุรกิจในประเทศลาวโดยใช้โมเดลธุรกิจเดียวกันกับประเทศกัมพูชาด้วยการเติบโตและการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของธุรกิจในกัมพูชาและลาวภายใต้โมเดล Digital Finance Platform บริษัทได้ขยายผลิตภัณฑ์การให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อได้แก่เครื่องจักรทางการเกษตรเครื่องมือและอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานและอื่นๆในปี สองห้าห้าเก้า บริษัทเริ่มเปิดดำเนินกิจการด้วยกลยุทธ์แบบเดียวกันในประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีพลเมืองหนาแน่นที่สุดในภูมิภาคอาเซียนบริษัทยังได้ขยายธุรกิจไปยังประเทศศรีลังกาและเมียนมาทำให้บริษัทได้ค้นพบธุรกรรมแบบใหม่คือสินเชื่อรายย่อยแบบกลุ่ม ในปี สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมีการขยายประเภทสินค้าเพื่อให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อรายย่อยโดยร่วมมือกับผู้จัดจำหน่ายสินค้าต่างๆเช่นรถสามล้อของบาจาร์ในประเทศเมียนมาและกัมพูชารถบรรทุกของโฮโวในประเทศลาวและโทรศัพท์มือถือของ Oppo ในประเทศเมียนมาและสินค้าอื่นๆในอนาคต ปี สองห้าหกศูนย์ ในไตรมาส สาม บริษัทมีผลขาดทุนอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากการตั้งสำรองที่เกี่ยวข้องกับบุคคลและการกู้ยืมทางการเงินสำนักงานกลต.ในประเทศไทยตั้งข้อสงสัยและเกี่ยวข้องกับการลงทุนในประเทศศรีลังกา จากลักษณะการประกอบธุรกิจการให้สินเชื่อเช่าซื้อการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องจะต้องมีแหล่งเงินทุนที่เพียงพอรองรับการดำเนินการทั้งนี้ปัจจุบันแหล่งเงินทุนที่บริษัทนำมาให้สินเชื่อมาจากสองแหล่งคือเงินกู้ยืมจากภายนอกและเงินสดจากการดำเนินงานของบริษัทณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีแหล่งเงินทุนจากภายนอกจำนวน หกพันห้าสิบสาม ล้านบาทประกอบด้วยหุ้นกู้แปลงสภาพจำนวน ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทที่เหลือ เจ็ดสิบหก ล้านบาทเป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นจากธนาคารพาณิชย์จากการดำเนินการที่ผ่านมาบริษัทใช้แหล่งเงินทุนจากการกู้ยืมจากสถาบันการเงินและการเสนอขายหุ้นกู้เป็นหลักโดยบริษัทมีประวัติการชำระคืนดีมาโดยตลอดไม่เคยผิดนัดชำระหนี้รวมทั้งสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขทางการเงินภายใต้สัญญาเงินกู้ได้เช่นการดำรงอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นและการดำรงอัตราส่วนของลูกหนี้เช่าซื้อต่อหนี้เงินกู้ซึ่งจะทำให้บริษัทสามารถลดความเสี่ยงจากการไม่ได้รับเงินทุนจากแหล่งเงินทุนภายนอกได้ ธุรกิจการให้สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องมีการลงทุนในเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการดำเนินงานเป็นจำนวนมากบริษัทเพียงจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับการปล่อยสินเชื่อเท่านั้นจึงเป็นการง่ายที่คู่แข่งรายใหม่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมอย่างไรก็ตามปัจจัยแห่งความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่แหล่งเงินทุนเท่านั้นแต่ยังต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในอีกหลายด้านเช่นการประเมินคุณภาพสินเชื่อและการติดตามการชำระค่างวดเป็นต้นซึ่งมีคู่แข่งจำนวนไม่น้อยที่ต้องออกจากอุตสาหกรรมเนื่องจากขาดคุณสมบัติดังกล่าว ข้อพิพาททางกฎหมายบริษัท เจ ทัศเอเชีย พี ที อี แอล ที ดี ยื่นฟ้องบริษัทต่อศาลแพ่งเพื่อขอใช้สิทธิ์บอกล้างโมฆียกรรมของหุ้นกู้แปลงสภาพและเรียกร้องค่าเสียหายเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกหนึ่ง บริษัท เจ ทัศเอเชีย พี ที อี แอล ที ดี ซึ่งเป็นบริษัทจำกัดจดทะเบียนณประเทศสิงคโปร์ได้ยื่นฟ้องบริษัทกรรมการและอดีตกรรมการของบริษัทต่อศาลแพ่งโดยกล่าวหาว่าบริษัทและจำเลยอื่นๆได้ร่วมกันกระทำอันเป็นการฉ้อฉล ทางการเงินและผลประกอบการของบริษัทเพื่อจูงใจให้ เจ ที เอ เข้ามาลงทุนในบริษัท ดังนั้นนิติกรรมต่างๆที่ เจ ที เอ ได้ทำขึ้นกับบริษัทเพื่อเข้าลงทุนในบริษัทจึงเกิดจากการแสดงเจตนาที่เกิดจากการฉ้อฉลหรือด้วยความสำคัญผิดในสาระสำคัญในฐานะทางการเงินและผลประกอบการของบริษัท เจ ที เอ จึงแสดงเจตนาบอกล้างโมฆียกรรมในนิติกรรมเกี่ยวกับการลงทุนในบริษัททั้งหมดและเรียกเงินลงทุนคืน ทุนทรัพย์ที่เรียกร้องเป็นเงินจำนวน แปดพันยี่สิบ ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหนึ่ง เจ ที เอ ได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทโดยกล่าวอ้างว่า เจ ที เอ เป็นเจ้าหนี้ของบริษัทในหนี้เงินซึ่งเกิดจากการบอกล้างโมฆียกรรมของสัญญาเงินลงทุนและเข้าซื้อหุ้นกู้แปลงสภาพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทและกล่าวอ้างว่าบริษัทอยู่ในสภาวะที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวจึงมีเหตุผลอันสมควรที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการทั้งนี้ศาลล้มละลายกลางได้ดำเนินการไต่สวนพยานหลักฐานของคู่ความทั้งสองฝ่ายจนเสร็จสิ้นจึงมีคำสั่งยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสอง ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสอง ทาง เจ ที เอ ยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลที่ให้ยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการดังกล่าวปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม เรื่องแจ้งผลของคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์คดีฟื้นฟูกิจการของบริษัทกรุ๊ปลิสจำกัดมหาชนเกี่ยวกับกรณีที่ เจ ทัศเอเชีย พี ที อี หรือ เจ ที เอ ได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทกรุ๊ปลิสต่อศาลล้มละลายกลางศาลล้มละลายกลางได้ดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีและมีคำสั่งยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการดังกล่าวไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสอง นั้นต่อมา เจ ที เอ ยื่นอุทธรณ์คำสั่งคัดค้านให้ยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการและบริษัทได้ยื่นคำแก้อุทธรณ์เพื่อต่อสู้ในประเด็นอุทธรณ์ดังกล่าวบริษัทขอเรียนว่าศาลล้มละลายกลางได้อ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษแผนกคดีล้มละลายโดยให้ยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของ เจ ที เอ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษถือเป็นที่สุดตามกฎหมายบริษัทไม่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดใดๆและสามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติบริษัทยื่นฟ้องบริษัท เจ ที เอ ต่อศาลแพ่งเป็นคดีละเมิดเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการยื่นคดีฟื้นฟูกิจการโดยไม่สุจริตเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกหนึ่ง บริษัทได้ยื่นฟ้อง เจ ที เอ ต่อศาลแพ่งโดยกล่าวหาว่า เจ ที เอ ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทโดยมีเจตนาไม่สุจริตก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัทหลายประการดังนั้นบริษัทจึงเรียกร้องค่าเสียหายกับ เจ ที เอ เป็นจำนวนเงินกว่า แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกสาม ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ เจ ที เอ ชดใช้ค่าเสียหายและค่าทนายความแทนบริษัทจำนวนเงินทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทขณะนี้คดีอยู่ระหว่างระยะเวลาการยื่นอุทธรณ์ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม เรื่องแจ้งผลคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์สิงคโปร์ในคดีความระหว่าง เจ ทัศ เอเชีย พี ที อี แอล ที ดี หรือ เจ ที เอ และ กรุ๊ปลิส โฮลดิ้ง พี ที อี แอล ที ดี เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกสาม ศาลอุทธรณ์แห่งประเทศสิงคโปร์ได้มีคำพิพากษากับคำพิพากษาของศาลสูงแห่งประเทศสิงคโปร์โดยตัดสินให้ จี แอล เอช และจำเลยอื่นๆร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายบางส่วนจากการลงทุนของ เจ ที เอ จำนวนประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเป็นค่าเสียหายจากมูลหนี้ที่เหลือจากหุ้นกู้แปลงสภาพจำนวน ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐที่ทางบริษัทออกให้แก่ เจ ที เอ ซึ่งครบกำหนดชำระแล้วเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม คำพิพากษานี้ไม่สามารถอุทธรณ์หรือฎีกาได้อีก อย่างไรก็ตาม จี แอล เอช มีความสามารถที่จะชำระเงินตามคำพิพากษาได้ บริษัทอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ผลกระทบจากคำพิพากษานี้ รวมถึงผลกระทบที่มีต่อคดีความกับ เจ ที เอ ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาในประเทศไทยได้แก่คดีแพ่งจำนวน สาม คดี ในปี สองห้าหกสอง บริษัทก็มีรายได้จากดอกเบี้ยเช่าซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านบาท หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ดอกเบี้ยจากสินเชื่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท หรือ สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ดอกเบี้ยจากสินเชื่อรายย่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท หรือ เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ รายได้ค่าบริการสัญญาเช่าซื้อ แปดสิบเก้า ล้านบาท หรือ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้ดอกเบี้ยอื่น เจ็ดสิบหก ล้านบาท หรือ สามเปอร์เซ็นต์ รายได้อื่นจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเช่าซื้อ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท หรือ เก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ รวมมีรายได้ในปี สองห้าหกสอง สองพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาท ขาดทุน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โครงสร้างรายได้ของกลุ่มบริษัท บริษัทก็มีรายได้จากสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อรายย่อย สองร้อย ล้านบาท หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ บริการที่ปรึกษาและจัดการด้านธุรกิจ หกสิบเอ็ด ล้านบาท หรือ สามเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อแก่ธุรกิจและจัดการเงินลงทุนอื่นๆ สิบ ล้านบาท ข้อมูลเกี่ยวกับเขตภูมิศาสตร์ มีรายได้จากประเทศไทย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ประเทศกัมพูชา สามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ประเทศสิงคโปร์ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ประเทศลาว แปดสิบเก้า ล้านบาท อินโดนีเซีย หกสิบเอ็ด ล้านบาท พม่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การขึ้นเครื่องหมาย เอส พี วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เหตุผล บริษัทไม่สามารถส่งงบการเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดครับ ข้อมูลทั่วไปของ จี แอล ก็มีสินทรัพย์รวมลดลง หนี้สินรวมลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง รายได้รวมลดลง กำไรสุทธิลดลง มี อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลง มี อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรล่าสุดเป็น เอ็น เอ มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สามจุดสี่เก้า บาท จี แอล ก็มีพายอยู่ที่ ศู ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ Engine Holding ยี่สิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Six Seed สิบสองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ พี เอฟ Holding สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ยู โอ บี เคเฮียน หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก บาท GL ก็มีอัตราส่วน ดี อี หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่า มี Market Cap เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นลำดับที่ สี่ร้อย ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ